สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงบทที่หนึ่งเรื่องเซตกันต่อนะคะ โดยบทเรียนในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงการยูเนียนกันของเซตค่ะ ซึ่งถือเป็นการดำเนินการอย่างหนึ่งของเซตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุประสงค์ของบทเรียนนี้กันดีกว่าค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถเขียนเซตที่ได้จากการยูเนียนกันของเซตค่ะ และเชื่อมโยงความรู้นะคะ ระหว่างการยูเนียนของเซตและแผนภาพเวนค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ คุณครูนะคะจะกำหนดเซตให้สองเซตดังนี้ค่ะ กำหนดให้นะคะเซต A ค่ะ เท่ากับเซตของสอง สาม และสี่ค่ะ เซต B นะคะ เท่ากับเซตของสาม สี่ แปด และเก้าค่ะ จงเขียนเซต C นะคะ ที่มีสมาชิกค่ะ เป็นสมาชิกของเซต A หรือเซต B หรือทั้งสองเซตค่ะ นักเรียนสามารถหาสมาชิกของเซต C ได้หรือเปล่าคะการพิจารณาสมาชิกของเซต C นะคะ เราจะมาพิจารณาจากสมาชิกของเซต A และเซต B ค่ะ เรามาดูที่สองก่อนนะคะ เราจะเห็นว่าสองเป็นสมาชิกของเซต A ค่ะ สอดคล้องกับเงื่อนไขในนี้นะคะ ดังนั้นสองจึงเป็นสมาชิกของเซต C ค่ะ สามนะคะ เป็นสมาชิกของเซต A และเซต B นะคะ ก็คือสามเนี่ยเป็นสมาชิกของทั้งสองเซตนะคะ จึงสอดคล้องกับเงื่อนไข สาม จึงเป็นสมาชิกของเซต C ค่ะ เช่นเดียวกันกับสี่ค่ะสี่เป็นสมาชิกของเซต A และเซต B นะคะ จึงเป็นสมาชิกของทั้งสองเซตค่ะ สี่จึงเป็นสมาชิกของเซต C ค่ะ รวมถึงแปดและเก้านะคะ เป็นสมาชิกของเซต B ก็สอดคล้องกับเงื่อนไขนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ แปดและเก้าจึงเป็นสมาชิกของเซต C ค่ะ ดังนั้นนะคะ เซต C ค่ะ จึงเท่ากับเซตของสอง สาม สี่ แปด และเก้าค่ะ เราจะเรียกเซต C นะคะว่ายูเนียนของเซต A และเซต B ค่ะเราจะเขียนแทนด้วยนะคะ เซต A ค่ะ ตามด้วยสัญลักษณ์ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเซต B ค่ะ ซึ่งในข้อนี้นะคะ ยูเนียนของเซต A และ B นะคะ เท่ากับเซตของสอง สาม สี่ แปด และเก้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายของยูเนียนกันดีกว่านะคะ ยูเนียนของเซต A และเซต B นะคะ ก็คือเซตที่สมาชิกค่ะ เป็นสมาชิกของเซต A หรือเซต B หรือทั้งสองเซตค่ะ เราจะเขียนแทนด้วยนะคะเซต A ค่ะ ตามด้วยสัญลักษณ์ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเซต B ค่ะ บทนิยามของยูเนียนของเซต A และเซต B นะคะ จะเท่ากับเซตซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก x ค่ะ โดยที่ x นะคะ เป็นสมาชิกของเซต A ค่ะ หรือ x นะคะ เป็นสมาชิกของเซต B ค่ะ ในที่นี้นะคะ คุณครูจะขอเรียกยูเนียนของเซต A และเซต B อย่างสั้นๆว่าเซต A ยูเนียนเซต B ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพื่อเพิ่มความเข้าใจกันดีกว่านะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ ให้เซต A ค่ะ เท่ากับเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ เซต B ค่ะ เท่ากับเซตของ หนึ่ง สาม ห้า และ เจ็ด ค่ะ จงหาเซต A ยูเนียนเซต B ค่ะ เซต A ยูเนียนเซต B นะคะ สมาชิกนะคะจะต้องมาจากเซต A หรือมาจากเซต B นะคะ หรือมาจากทั้งสองเซตค่ะ เดี๋ยวเรามาหาสมาชิกเหล่านั้นกันก่อนนะคะ เริ่มต้นที่ ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ เป็นสมาชิกของเซต A นะคะ ดังนั้น ศูนย์ จึงอยู่ในเงื่อนไขนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ เป็นสมาชิกของทั้งเซต A และเซต B นะคะ จึงอยู่ทั้งสองเซตค่ะ ก็ได้เช่นกันนะคะ สอง ค่ะ เป็นสมาชิกของเซต A นะคะ ก็ได้เช่นกันค่ะ สาม เป็นสมาชิกของทั้งสองเซตนะคะ สาม ก็ใช่เช่นกันค่ะ ห้า และ เจ็ด นะคะ ก็เป็นสมาชิกของเซต B ค่ะ ก็อยู่ในเงื่อนไขเช่นกันค่ะ ซึ่งสมาชิกเหล่านี้นะคะ เราก็จะเรียกว่าเป็นสมาชิกของเซต A ยูเนียนเซต B ค่ะ ดังนั้นนะคะ เซต A ยูเนียนเซต B นะคะ จึงเท่ากับ เซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า และ เจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างนี้ค่ะ ให้เซต A นะคะ เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ค่ะ เซต B นะคะ เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ค่ะ จงหาเซต A ยูเนียนเซต B นะคะ เช่นเดิมค่ะ สมาชิกของเซต A ยูเนียนเซต B นะคะ จะต้องเป็นสมาชิกซึ่งมาจากเซต A หรือมาจากเซต B นะคะ หรือมาจากทั้งสองเซตก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า หนึ่ง สอง สาม และ สี่ นะคะ เป็นสมาชิกที่อยู่ในสองเซตเลยนะคะ ก็อยู่ในเงื่อนไขนี้ค่ะ ห้า และ หก นะคะ เป็นสมาชิกของเซต A นะคะ ดังนั้นนะคะ ก็อยู่ในเงื่อนไขนี้เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็จะได้ว่าสมาชิกนะคะ ที่เราจะได้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม นะคะ สี่ ห้า และ หก ค่ะ ดังนั้นนะคะ เซต A ยูเนียนเซต B นะคะ จึงเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ เซตดังกล่าวนะคะ ก็คือเซต A นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เซต A union เซต B จึงเขียนได้ว่าเท่ากับเซต A ค่ะ ทำไมจึงเท่ากับเซต A นักเรียนลองพิจารณานะคะ จะสังเกตเห็นว่าสมาชิกทุกตัวของเซต B นะคะ เป็นสมาชิกของเซต A ค่ะ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าเซต B นะคะ เป็นสับเซตของเซต A ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเซต A union กับเซต B นะคะ จึงเท่ากับเซต A ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของแผนภาพเวนและการยูเนียนกันดีกว่าค่ะ กำหนดให้นะคะ U แทนเอกภพสัมพัทธ์ค่ะ เซต A และเซต B นะคะ เป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ U นะคะ โดยที่เซต A และเซต B มีสมาชิกบางส่วนร่วมกันค่ะ แผนภาพของเซต A และเซต B นะคะ มีสมาชิกบางส่วนร่วมกันก็เป็นดังนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมากล่าวถึงสมาชิกของเซต A union เซต B ค่ะ ก็คือสมาชิกแต่ละตัวนะคะ จะต้องเป็นสมาชิกของเซต A หรือเซต B หรือทั้งสองเซตนะคะ เดี๋ยวเราจะพิจารณาข้อความนี้ทีละส่วนนะคะ พร้อมทั้งแรงเงาแผนภาพไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มต้นที่สมาชิกแต่ละตัวเป็นสมาชิกของเซต A ค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าเราจะแรงเงาบริเวณใดในแผนภาพ ก็คือ แรงเงาบริเวณภายในวงกลมที่แทนเซต A นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ สมาชิกแต่ละตัวเป็นสมาชิกของเซต B ค่ะ แทนบริเวณใดในแผนภาพคะ นักเรียนแรงเงาลงไปเลยค่ะ ก็คือภายในวงกลมที่แทนเซต B นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ สมาชิกแต่ละตัวค่ะ เป็นสมาชิกของทั้งสองเซตค่ะ นักเรียนจะแรงเงาบริเวณใดคะ ก็คือแรงเงาบริเวณที่วงกลมที่แทนเซต A และเซต B ซ้อนทับกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำส่วนที่นักเรียนแรงเงาทั้งหมดนี้นะคะ มาแรงเงาลงในแผนภาพเดียวกันค่ะ ก็จะได้ดังนี้นั่นเองค่ะ ส่วนที่แรงเงานี้นะคะ เราจะเขียนได้เป็นเซต A union เซต B ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแผนภาพถัดมานะคะ เซต A และเซต B นะคะ เป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ U เช่นเดิมนะคะ โดยที่เซต A และเซต B นะคะ ไม่มีสมาชิกร่วมกันค่ะ แผนภาพก็จะเป็นดังนี้นะคะ เราพิจารณาส่วนแรกค่ะ ส่วนที่สมาชิกแต่ละตัวนะคะ เป็นสมาชิกของเซต A ค่ะ นักเรียนจะแรงเงาบริเวณใดในแผนภาพคะ ก็คือแรงเงาบริเวณที่อยู่ภายในวงกลมที่แทนเซต A นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ สมาชิกแต่ละตัวเป็นสมาชิกของเซต B ค่ะ จะแรงเงาบริเวณใดคะ ก็คือแรงเงาบริเวณภายในวงกลมที่แทนเซต B นะคะ ส่วนสมาชิกแต่ละตัวเป็นสมาชิกของทั้งสองเซตนะคะ ก็จะไม่สามารถแรงเงาได้นะคะ เนื่องจากเซต A และเซต B ไม่มีสมาชิกร่วมกันค่ะ และเมื่อเรานำส่วนที่แรงเงาทั้งหมดนะคะ มาแรงเงาในแผนภาพเดียวกันจะได้ดังนี้ค่ะ ซึ่งส่วนที่แรงเงาทั้งหมดนี้นะคะ จะเรียกว่าเซต A union เซต B ค่ะ ถัดมานะคะเซต A และเซต B เป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ U นะคะ โดยที่สมาชิกทุกตัวของเซต B ค่ะ เป็นสมาชิกของเซต A นะคะ หรือกล่าวสั้นๆว่าเซต B เป็นสับเซตของเซต A นั่นเองค่ะ แผนภาพก็จะเป็นดังนี้นะคะ วงกลมที่แทนเซต B ก็จะอยู่ภายในวงกลมที่แทนเซต A ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาแลเงาแผนภาพนะคะ สมาชิกแต่ละตัวเป็นสมาชิกของเซต A ค่ะ จะแลเงาบริเวณใดคะ เช่นเดิมค่ะ บริเวณภายในวงกลมที่แทนเซต A นั่นเองค่ะ สมาชิกแต่ละตัวเป็นสมาชิกของเซต B ล่ะคะ ก็แลเงานะคะ ภายในวงกลมที่แทนเซต B นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ สมาชิกแต่ละตัวนะคะ เป็นสมาชิกของทั้งสองเซตค่ะ ก็แลเงาภายในเซต B เช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่า วงกลมที่แทนเซต A และเซต B นะคะ ซ้อนทับกันบริเวณเซต B ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำส่วนที่แลเงาทั้งหมดค่ะ มาแลเงาลงในแผนภาพเดียวกันนะคะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ ซึ่งส่วนที่แลเงานี้นะคะ จะเขียนได้เป็นเซต A union เซต B ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพื่อเพิ่มความเข้าใจกันดีกว่านะคะ ตัวอย่างนี้นะคะกำหนดแผนภาพดังนี้นะคะ จงหาข้อที่หนึ่งค่ะ เซต A union เซต B ค่ะ ข้อที่สอง เซต A union เซต C ค่ะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาข้อที่หนึ่งนะคะ เซต A union เซต B กันดีกว่าค่ะ สมาชิกนะคะ ซึ่งอยู่ภายในเซต A union เซต B นะคะ ก็คือสมาชิกที่อยู่ภายในวงกลมที่แทนเซต A หรือภายในวงกลมซึ่งแทนเซต B นะคะ หรือภายในบริเวณนะคะ ซึ่งเซต A และเซต B นะคะ ซ้อนทับกันค่ะ ซึ่งในที่นี้บริเวณนั้นก็คือบริเวณที่เป็นเซต A นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สมาชิกของเซต A union เซต B นะคะ ก็หมายถึงสมาชิกที่อยู่ภายในบริเวณนี้นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็นเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก และ เก้า ค่ะ เรามาดูข้อที่สองนะคะ เซต A union เซต C ค่ะ ก็จะหมายถึงสมาชิกนะคะ ซึ่งอยู่ภายในเซต A หรือสมาชิกอยู่ภายในเซต C หรือภายในทั้งสองเซตนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือ สมาชิกอยู่ภายในวงกลมซึ่งแทนเซต A สมาชิกนะคะ ซึ่งอยู่ภายในวงกลมซึ่งแทนเซต C ค่ะ และสมาชิกนะคะ ซึ่งอยู่ภายในบริเวณที่เซต A และเซต C ซ้อนทับกันนะคะ ก็คือบริเวณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สมาชิกของเซต A union เซต C นะคะ ก็คือบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็บริเวณนี้นั่นเองค่ะ ทีนี้คุณครูจะเขียนเรียงให้เป็นระเบียบนะคะ ก็จะได้เป็นเซตของ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ สิบ ค่ะ หลังจากที่เราพิจารณานะคะการยูเนียนกันของเซตสองเซตไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะพิจารณาการยูเนียนกันของเซตสามเซตกันบ้างค่ะ กำหนดให้ U แทนเอกภพสัมพัทธ์นะคะ เซต A เซต B และเซต C เป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ U นะคะ ยูเนียนของเซต A เซต B และเซต C นะคะ ก็คือเซตซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก x ค่ะ โดยที่ x เป็นสมาชิกของเซต A หรือ x เป็นสมาชิกของเซต B นะคะ หรือ x เป็นสมาชิกของเซต C ค่ะ ในที่นี้ก็หมายความว่าสมาชิกของยูเนียนของเซต A เซต B และเซต C นะคะ ก็คือเป็นสมาชิกที่อยู่ภายในเซตใดเซตหนึ่งก็ได้ หรือจะเป็นสมาชิกซึ่งมีร่วมกันทั้งสองเซตนะคะ หรือจะเป็นสมาชิกที่อยู่ร่วมกันทั้งสามเซตก็ได้ค่ะ เราจะเขียนแทนด้วยเซต A ตามด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเซต B แล้วก็ตามด้วยสัญลักษณ์ลักษณะเดิมค่ะ แล้วก็ตามด้วยเซต C ค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ คุณครูจะขอเรียกสั้นๆว่าเซต A Union เซต B Union เซต C ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแผนภาพเวนนะคะ และการยูเนียนกันค่ะ เราจะพิจารณาเซต A เซต B และเซต C ซึ่งเป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ U นะคะ โดยแผนภาพแสดงเซตสามเซตเป็นดังนี้นะคะ นักเรียนสามารถแรงเงาบริเวณที่แสดงเซต A Union เซต B Union เซต C ได้หรือเปล่าคะ บริเวณที่แรงเงาก็จะเป็นดังนี้ค่ะ ก็คือบริเวณที่อยู่ภายในวงกลมซึ่งแทนเซต A ภายในวงกลมซึ่งแทนเซต B แล้วก็ภายในวงกลมซึ่งแทนเซต C นะคะ และก็จะเป็นบริเวณที่เซตทั้งสองมีสมาชิกร่วมกันนะคะ และก็เป็นบริเวณที่เซตทั้งสามมีสมาชิกร่วมกันได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาตัวอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างนี้ค่ะ ให้เซต A นะคะ เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ค่ะ เซต B นะคะ เท่ากับเซตของ ศูนย์ สาม ห้า และ หก ค่ะ และเซต C นะคะ เท่ากับเซตของ สอง สาม หก และ เจ็ด ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เซตจงหานะคะ เซต A union เซต B ค่ะ ข้อที่สองนะคะ เซต A union เซต B union เซต C ค่ะ ข้อที่สามนะคะ เซต A intersect กับเซตของเซต B union กับเซต C ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เซต A intersect กับเซต B ค่ะ และ union กับเซตของ C ค่ะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาทีละข้อนะคะ เริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เซต A union เซต B นะคะ สมาชิกนะคะ ก็จะต้องเป็นสมาชิกมาจากเซต A หรือเซต B หรือมาจากทั้งสองเซตค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็จะได้เท่ากับเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ค่ะ ถัดไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ เซต A union เซต B union เซต C นะคะ ก็จะเป็นสมาชิกที่อยู่ภายในเซต A หรือเซต B หรือเซต C นะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่านะคะ ก็จะได้สมาชิกเป็นเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามนะคะ เราจะพิจารณาเซต B union เซต C ก่อนค่ะ เซต B union เซต C นะคะ สมาชิกก็คือต้องอยู่ภายในเซต B หรือเซต C หรืออยู่ภายในทั้งสองเซตค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เซต B นะคะ union เซต C นะคะ จะเท่ากับเซตของ ศูนย์ สอง สาม ห้า หก และ เจ็ด ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพิจารณานะคะ เซต A intersect กับเซตของ B union กับเซต C ค่ะ ซึ่งความหมายของเซตนี้นะคะ หมายความว่าสมาชิกนะคะต้องอยู่ทั้งในเซต A และอยู่ทั้งในเซต B union เซต C ค่ะ ซึ่งเมื่อเราพิจารณาแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าสองนะคะ เป็นสมาชิกที่อยู่ภายในทั้งสองเซตนะคะ สาม เช่นกันค่ะ และ ห้า ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ เซตนี้นะคะจึงเท่ากับเซตของ สอง สาม และ ห้า ค่ะ เรามาดูข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เราก็จะพิจารณาภายในวงเล็บนะคะ ก็คือเซต A intersect กับเซต B ค่ะ เราจะพบว่านะคะ สมาชิกที่อยู่ภายในเซต A และเซต B นะคะ ก็จะมี สาม และ ห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เซตนี้จะเท่ากับเซตของ สาม และ ห้า ค่ะ ดังนั้นนะคะ เซตของ A intersect เซต B นะคะ union เซต C ค่ะ เราก็จะพิจารณาสมาชิกนะคะ โดยสมาชิกของเซตนี้นะคะ หมายความว่าเป็นสมาชิกซึ่งอยู่ภายในเซต A intersect เซต B หรือภายในเซต C หรืออยู่ภายในทั้งสองเซตนี้ก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ สมาชิกของเซตนี้นะคะ จึงเท่ากับเซตของ สอง สาม ห้า หก และ เจ็ด ค่ะ นอกจากการพิจารณาสมาชิกของเซตแล้วนะคะ เรายังสามารถนำแผนภาพเวนมาช่วยในการหาคำตอบของแต่ละข้อได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นแผนภาพเวนแสดงเซตสามเซตนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนำสมาชิกนะคะ ในเซต A เซต B และเซต C นะคะ เขียนลงไปในแผนภาพเวนกันค่ะ เริ่มต้นที่ศูนย์ค่ะ ศูนย์เป็นสมาชิกของเซต B เท่านั้นนะคะ ดังนั้นศูนย์จึงอยู่บริเวณนี้ค่ะ ต่อไปหนึ่งนะคะ หนึ่งเป็นสมาชิกของเซต A เท่านั้นค่ะ หนึ่งจึงอยู่บริเวณนี้นะคะ สองเป็นสมาชิกของเซต A และเซต C ค่ะ สองจึงอยู่บริเวณนี้ค่ะ สามนะคะ เป็นสมาชิกของทั้งสามเซตนะคะ สามจึงอยู่บริเวณนี้ค่ะ ต่อไปสี่นะคะ สี่เป็นสมาชิกของเซต A เท่านั้นค่ะ สี่จึงอยู่บริเวณนี้นะคะ ห้า ค่ะ ห้า เป็นสมาชิกของเซต A และเซต B นะคะ ห้า จึงอยู่บริเวณนี้ค่ะ หก นะคะ เป็นสมาชิกของเซต B และเซต C ค่ะ หก ก็จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ ตัวสุดท้ายคือ เจ็ด นะคะ เจ็ด เป็นสมาชิกของเซต C เท่านั้นค่ะ เจ็ด จึงอยู่บริเวณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาทีละข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เซต A union เซต B ค่ะ เราจะพบว่านะคะ ก็คือสมาชิกที่อยู่ภายในวงกลมซึ่งแทนเซต A หรือสมาชิกที่อยู่ภายในวงกลมซึ่งแทนเซต B นะคะ หรือสมาชิกที่อยู่ภายในบริเวณที่ทับกันทั้งสองเซตค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เซต A union เซต B จึงเท่ากับเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ค่ะ ถัดมาที่ข้อที่สองนะคะ เซต A union เซต B union เซต C ค่ะ เราจะเห็นว่าคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็คือสมาชิกที่อยู่ภายในวงกลมซึ่งแทนเซต A หรือสมาชิกภายในวงกลมซึ่งแทนเซต B นะคะ หรือสมาชิกที่อยู่ภายในวงกลมซึ่งแทนเซต C ค่ะ หรือจะอยู่ร่วมกันทั้งสองเซต หรือสามเซตก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เซต A union เซต B union เซต C จึงเท่ากับเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด ค่ะ ถัดมาที่ข้อที่สามนะคะ เราก็จะพิจารณานะคะ เซต B union เซต C ก่อนค่ะ เซต B union เซต C นะคะ ก็คือสมาชิกอยู่ภายในบริเวณเซต B ภายในบริเวณเซต C นะคะ หรือภายในบริเวณที่ร่วมกันทั้งสองเซตนี้ค่ะ ซึ่งเมื่อเซต A นะคะไป intersect กับเซตดังกล่าวนะคะ เราจะพบว่าเซต A คือเซตบริเวณนี้นะคะ เมื่อมา intersect กับเซตดังกล่าว ก็จะหมายถึงเซต A นะคะ ซ้อนทับกับเซต B union เซต C ค่ะ ก็จะได้บริเวณนี้ค่ะ ก็คือเซตของ สอง สาม และ ห้า ค่ะ ถัดมาที่ข้อที่สี่นะคะ เราจะพิจารณาภายในวงเล็บก่อนค่ะ ก็คือเซต A intersect กับเซต B นะคะ ก็คือบริเวณที่เซต A และเซต B มีสมาชิกร่วมกันนะคะ ก็คือบริเวณนี้ค่ะ เมื่อ union กับเซต C แล้วนะคะ ก็จะได้คำตอบเพิ่มขึ้นคือบริเวณนี้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จะเท่ากับเซตของ สอง สาม ห้า หก และ เจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้ดีกว่าค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ยูเนียนของเซต A และเซต B นะคะ ก็คือเซตที่สมาชิกค่ะ เป็นสมาชิกของเซต A หรือเซต B หรือทั้งสองเซตค่ะ จะเขียนแทนด้วยนะคะ เซต A ค่ะ ตามด้วยสัญลักษณ์ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเซต B ค่ะ โดยบทนิยามของยูเนียนของเซต A และเซต B นะคะ จะเท่ากับเซตซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก x ค่ะ โดยที่ x นะคะ เป็นสมาชิกของเซต A หรือ x เป็นสมาชิกของเซต B ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแผนภาพเวนนะคะ และการยูเนียนกันของเซตสองเซตค่ะ แผนภาพแรกนะคะ เป็นแผนภาพที่แสดงเซต A และเซต B มีสมาชิกร่วมกันนะคะ ส่วนที่แรงเงานะคะ ก็จะเรียกเป็นเซต A union เซต B ค่ะ แผนภาพที่สองนะคะ เป็นแผนภาพที่เซต A และเซต B ไม่มีสมาชิกร่วมกันค่ะ ส่วนที่แรงเงานะคะ ก็จะเรียกเป็นเซต A union เซต B ค่ะ แผนภาพที่สามเป็นแผนภาพที่เซต B เป็นสับเซตของเซต A นะคะ ซึ่งเราจะเรียกส่วนที่แรงเงาว่าเซต A union เซต B เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการยูเนียนกันของเซตสามเซตนะคะ ยูเนียนของเซต A เซต B และเซต C นะคะ จะเท่ากับเซตซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก x ค่ะ โดยที่ x เป็นสมาชิกของเซต A หรือ x เป็นสมาชิกของเซต B หรือ x เป็นสมาชิกของเซต C ค่ะ อันนี้เป็นแผนภาพเวนแสดงเซตสามเซตนะคะ ส่วนที่แรงเงาก็คือส่วนที่เซต A ยูเนียนเซต B ยูเนียนเซต C ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดนะคะของบทเรียนในวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ